สวัสดีค่ะทุกคน เอค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Follow Lifestyle ที่นิวซีแลนด์นะคะ เพื่อนๆเป็นกันบ้างคะ เอหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ และในวันนี้นะคะเอก็อยากจะนำข่าวที่น่าสนใจในสถานการณ์ปัจจุบันในประเทศนิวซีแลนด์มาฝากเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยค่ะ ซึ่งเมื่อคลิปที่ผ่านมาเนาะก็เอก็ได้นำข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การใช้ชีวิตณปัจจุบันในนิวซีแลนด์ค่าครองชีพต่างๆ ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ การหางานที่มีการหางานยากมากขึ้นนะคะ รวมถึงการมีการปรับค่าธรรมเนียมการเข้าประเทศนะคะ ปรับเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการเข้าชมสถานที่บางแห่งนะคะในนิวซีแลนด์เนาะ และในวันนี้ไทยก็เลยอยากจะ นำข่าวที่น่าสนใจ นั้นณสถานการณ์ปัจจุบันในสถานการณ์ปัจจุบันที่นิวซีแลนด์เนี่ยมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่กำลังคิดจะย้ายประเทศเข้ามานะคะ รวมถึงคนที่จะมาเที่ยวมาทำงานมาเรียนด้วยนะคะ ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจที่เพื่อนๆควรจะ ฟังเอาไว้เนาะเพราะว่าก็เป็นเกี่ยวกับสถานการณ์ แล้วก็เป็นอะไรที่ การใช้ชีวิตนะคะในนิวซีแลนด์ว่าเราจะต้อง เตรียมตัวรับมือจะต้องรู้รู้ไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะย้ายมายังไงนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะก็ ก่อนช่วงโควิดที่ผ่านมาช่วง สิบ ปีที่แล้วเนี่ยที่เอย้ายมาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเอมีความคิดว่า ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยมากๆนะคะ ก็คือเดินไปทางไหนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ ไม่ต้องกลัวโจรขโมย ไม่ต้องกลัวอาชญากรรมที่มีความน่ากลัวนะคะ ในเวลากลางคืน ในเวลากลางวันเราก็สามารถเดินไปไหนได้คนเดียวแบบ แบบชิลๆไม่ต้องหวาดระแวงอะไรมากมาย แต่ณปัจจุบันนี้มันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งข่าวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ ช่วงนี้เนี่ยได้เห็นบ่อยเลยนะคะ โดยเฉพาะในเมืองโอ๊กแลนด์ เมืองโอ๊กแลนด์เนี่ยเขาจะเป็นเมืองใหญ่เลยนะคะ ซึ่งมี คนเอเชียเนี่ยอาศัยอยู่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ ข่าวพวกนี้ก็จะเป็นข่าวประมาณว่า มีการเหยียดเชื้อชาติกันนะคะ และส่วนใหญ่คนที่ถูกทำร้ายก็จะเป็นคนที่อยู่ในทวีปเอเชียนะคะ ก็ข่าวที่น่าสนใจอยู่ข่าวหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนได้ฟังกัน ก็จะเป็นข่าวคนขับรถรถเมล์ในโอ๊กแลนด์เนี่ยถูกทำร้ายนะคะ เพียงเพราะว่ามีผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมชำระค่าโดยสารนะคะ แล้วก็มีการ ตะโกนด่าว่าผู้โดยสารคนอื่น โดยที่แบบไม่เคารพคนอื่นที่นั่งอยู่ในรถเลยนะคะ แล้วก็คนขับรถเขาก็เลยตักเตือนนะคะ แล้วก็เขาไม่ยอมจ่ายเงินด้วยเนาะก็มีการอาจจะมีการโต้เถียงกันด้วยแหละนะ จนทำให้ ผู้ชายคนนี้คนที่ทำร้ายคนขับรถเนี่ยทำร้ายร่างกาย มีการต่อยไปที่หน้าของคนขับรถเมล์คนนี้นะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสเลยว่าต้องเย็บที่หน้าเนี่ย หลายเข็มแล้วก็ฟันหักฟันหลุดไปด้วยนะคะเป็นคนที่มีรูปร่างสูงนะคะ อายุประมาณ สี่สิบ กว่านะคะ ก็ข่าวนี้ก็จะเป็นอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าคนขับรถรถเมล์ในในนิวซีแลนด์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่คนกีวีซะซะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะคะ ซึ่งคนที่เป็นคนกีวี ก็มีนะ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าทางฝั่งของเอเชียนะคะ เห็นเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจากประเทศอินเดีย คนคนจีนนะคะช่วงนี้ได้มีการขึ้นรถเมล์แล้วก็ได้เห็นคนขับรถที่มาจากประเทศประมาณนี้นะคะ ซึ่ง คนที่เป็นฝรั่ง คนที่เป็นกีวีเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะคะ เอก็เลยคิดว่าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาตินะคะ ก็โดยเฉพาะในเมืองโอ๊กแลนด์เนี่ยจะมีประมาณนี้เยอะมากๆ ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการทำร้ายร่างกายเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติอย่างเดียวนะคะ ก็ จะมีการ ถูกทำร้ายร่างกายในหลาย ๆ รูปแบบด้วยนะคะ ก็คือบางทีก็จะเห็นข่าวเกี่ยวกับ ถูกแทงนะคะ ถูกยิงนะคะ กลางวันแสกๆนะคะ แล้วก็ ในเขตชุมชนต่างๆนะคะ ก็ช่วงเนี้ย เห็นข่าว เรื่องเนี้ยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าซึ่งแต่ก่อนเนี่ยที่อาศัยอยู่ที่นิวซีแลนด์มา มามาสิบปีเนี่ยก็ข่าวประเภทเนี้ยค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะมากนะคะแต่คิดว่าช่วงนี้นะคะ เรื่องความปลอดภัยในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ มันจะไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ท่านเพื่อนที่กำลังจะเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็ให้เตรียม เรื่องตรงนี้ด้วยก็คือถ้าถ้าเราจะไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ โดยเฉพาะในเมืองโอ๊กแลนด์ หรือในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นเมืองเวลลิงตันหรือว่าทางเกาะใต้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อยากจะให้ ระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มันไม่ได้ปกติไม่ได้ปลอดภัยมากเหมือนสมัยก่อน เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากเรื่องของคนตกงานมากขึ้นนะคะ homeless เยอะขึ้นนะคะ คนไร้บ้านมากขึ้นก็ทำให้คน ไม่มีเงินนะคะ ก็เลยต้องมีการออกมา อาจจะมีสภาพทางสภาพจิตใจนะคะที่มีความเครียดมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ ก็เลยส่งผลให้คนเหล่านั้นนะคะ มีสภาวะทางด้านจิตใจที่มีความบกพร่องนะคะ ก็ มีในหลาย ๆ สาเหตุนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นเรื่องบูลลี่การเหยียดเชื้อชาติอย่างเดียวนะคะ นอกจากข่าวอาชญากรรมต่าง ๆ ที่มีมากขึ้นในเขตโอ๊กแลนด์แล้วเนี่ยนะคะ ในเวลลิงตันเนี่ยก็มีปัญหาอยู่อีกข่าวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่น่าสนใจตอนนี้มาก ๆ นะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับกลุ่มคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ออกมาโจรกรรมรถนะคะ การถูกทุบรถนะคะ การถูกงัดรถนะคะ แม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ถูกขโมยไป สกูตเตอร์ก็ถูกขโมยไปนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่า โจรขโมยเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แต่ในโอ๊กแลนด์นะเวลลิงตันตอนนี้มีเยอะมากๆนะคะ รวมถึงตามห้างร้านร้านค้าต่างๆ ก็ถูกทุบกระจกนะคะ ก็มีข่าวตอนนี้เห็นข่าวว่ามี กรณีที่ถูกคนออกมาทุบกระจกนะคะมากขึ้น คนที่อยู่ในเวลลิงตันเนี่ยได้รับผลกระทบนี้มากจริง ๆ นะคะไปเอเดินไปไหนก็เห็น มีคน มาทุบกระจกนะคะบางบางบริษัทก็ถูกทุบแตกหมดเลยทั้งประตูทั้งหน้าต่างนะคะแล้วก็บางบริษัทเนี่ยก็โดนทุบไปแบบมันร้าวกระจายอย่างเงี้ยแต่มันไม่แตกหมดเพราะว่ากระจกเขาหนานะคะแล้วก็เขาเขาตามทุบพวกโซลาร์เซลล์นะคะนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะเพิ่งจะติดตั้งใหม่เกี่ยวกับไอ้ตัว machine สำหรับคนที่จอดรถริมถนนแล้วต้องจ่ายเงินค่าจอดรถเขาจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะส่งกระแสไฟลงมาที่ไอ้ machine สำหรับ จ่ายค่าที่จอดรถเนี่ยพวกเหล่านี้ <laughs> เขาก็ตามทุบไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยแตกกันทั่วเมืองเลยเดินไปไหนก็เห็นมันแตกหมดเลยแล้วก็เครื่อง machine เขาอ่ะมันก็ไม่สามารถที่ใช้งานได้เป็นการกระทำที่แย่มากๆแล้วก็ตอนเนี้ย ผู้คนในเวลลิงตันเนี่ยได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการโดนทุบทุบเนี่ยเยอะมาก อย่างใกล้ๆบ้านเอนะคะเอก็ได้เห็นร้านนวดไทยเนี่ยก็โดนทุบไปเหมือนกันแล้วก็ เพิ่งเห็นบริษัทรับเปลี่ยนกระจกอ่ะเขามาจอดแล้วก็เปลี่ยนกระจกให้ซึ่งบริษัทที่รับเปลี่ยนกระจกเนี่ย เห็นหลายคันเลยก็คือเอคิดว่ามีหลายที่ที่ถูกทุบกระจกนะคะแล้วเขาก็จะต้องไปเปลี่ยนกระจกให้ในแบบเร็วที่สุดหลังจากที่เขาโดนทุบกระจกแล้วเนี่ยเขา เขาจะมาติดเป็นแผ่นไม้ให้ก่อนนะคะที่ไอ้บานกระจกนะคะเพราะว่ากระจกมันอาจจะยังไม่มีจะต้องไปออเดอร์กระจกมาก่อนแล้วก็ตามไซส์นะคะที่จะต้องมาติดใหม่ให้นะคะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนนี้ในเวลลิงตันได้รับผลกระทบเนี่ยกันทั่วไปในในในเวลลิงตันเลยนะคะก็ก็จะมีกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาออกมาตอนกลางคืนนะคะออกมาทุบกระจกมาทุบรถมาขโมยรถอะไรต่างๆนะคะรวมถึงออกมาพ่นสีนะคะคนที่เคยมาในเวลลิงตันก็จะเห็นว่า มีการทุบพ่นสีเนี่ยไปทั่วเลยนะคะพ่นเขียนเป็นตัวไม่ไม่สุภาพบ้างเขียนนู่นนี่นั่นระบายสีวาดรูปก็จะเห็นกันทั่วเวลลิงตันเลยนะคะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ตอนนี้เป็นปัญหาปัญหาหนึ่งที่ในเวลลิงตันน่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงนะคะก็จะเห็นตำรวจเนี่ยเดินตรวจในเมืองเนี่ยเยอะมากขึ้นนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกว่า มีพวกคนไร้บ้านเยอะนะคะแล้วก็พวกที่เป็น อันธพาลนะคะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ออกมาทำแบบนี้ตอนกลางคืนนะคะ ก็ตำรวจก็คงจะต้องมีการทำงานมากขึ้นทำงานหนักมากขึ้นต้องคอยดูเดินดูคอยปราบปรามต่างๆแล้วก็ กฎหมาย ที่นิวซีแลนด์อย่างที่บอกว่ากฎหมายเขา เขาไม่ได้ลงโทษในเรื่องพวกนี้รุนแรงนะคะ ซึ่งกฎหมายที่เนี่ยเขาจะลงโทษรุนแรงเฉพาะในในในเหตุการณ์ที่ในความผิดที่ร้ายแรงถึงขั้นแบบฆ่าคนตายนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง อาชญากรรมเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอย่างนี้นะคะความคิดของเอนะเอก็เลยคิดว่าคนเหล่านี้ก็เลยไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายกันนะคะก็เห็นข่าวอยู่แวบๆแหละว่าจะแก้ปัญหาอันนี้ยังไงก็น่าจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนข้อกฎหมายให้มันรุนแรงมากขึ้นนะคะ เขาดูแลคนบ้านเขาดีเนาะเขาก็ไม่อยากให้คนบ้านเขาเขาไปติดคุกเยอะ เพราะว่ามันก็จะทำให้หมดเสรีภาพต่างๆนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่อยากที่จะเอาคนไปติดคุกเยอะเพื่อที่จะไปเพิ่มค่าใช้จ่าย ในการดูแลคนในในคุกนะคะ เพราะฉะนั้นคดีไหนที่เขาสามารถที่จะตักเตือนได้หรือว่าทัณฑ์บนไว้ได้หรือว่า บางคนก็จะเห็นแบบใส่ข้อเท้าไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็จะเป็นการทัณฑ์บนไว้เนาะก็เขาก็จะทำได้ประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้นะเอคิดว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่นิวซีแลนด์มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเนาะหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่า สถานการณ์ปัจจุบันในนิวซีแลนด์ตอนนี้ถึงในเรื่องในแง่ของความปลอดภัยนะคะ มันไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนสมัยก่อนเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะมีอาชญากรรมเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆโอ๊กแลนด์เนี่ยโดนบ่อยมากแทบทุกวันจะมีคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย แล้วก็ขโมยเยอะนะคะ แล้วก็คนไร้บ้านก็เยอะนะคะ ก็ นั่นแหละอะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เตรียมรับมือนะคะ ถ้าคนที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในนิวซีแลนด์อยากจะย้ายเข้ามาอยู่นะคะ ก็ให้ระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ ก็เวลาเดินคนเดียวอะไรเงี้ยก็พยายามอย่าอย่าเล่นโทรศัพท์ถือเงี้ยเพราะว่าก็มีเคสที่แบบว่า เพื่อนเพื่อนเองนะคะก็แบบว่าเดินเดินก็จะจะโดนกระชาก มือถือนะคะ ก็อันนี้ก็น่ากลัวนะคะ ก็เดินก็ให้ระวังตัวเก็บโทรศัพท์ไว้แล้วก็ค่อยเล่นดีกว่านะคะ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะมาพูดคุยอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อาชญากรรมแล้วก็ความที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากขึ้นในช่วงนี้ในนิวซีแลนด์นะคะ แต่ยังไงแล้วประเทศนี้เขาก็ยังเป็นประเทศที่น่าอยู่นะคะ เป็นเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยมากในระดับหนึ่งอยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะสถานการณ์โลกเรามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ไม่ได้ คงความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดกาลนะคะทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนจะได้ความรู้เพิ่มเติมได้ประโยชน์ในการเตรียมตัวนะคะ มากขึ้นเนาะก่อนที่จะเข้ามาในนิวซีแลนด์นะคะ อ่าสุดท้ายละก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เองกันเช่นเคยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันไปยาวๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปนะคะ คลิปช่วงนี้เองก็จะนำข่าวที่น่าสนใจมาอัปเดตเพื่อนได้ฟังกัน เพราะว่าเพื่อนที่อยู่ประเทศไทยก็อาจจะไม่รู้ข่าวในประเทศเนาะเพราะว่าข่าวพวกนี้มันจะเป็นข่าวเกี่ยวกับในประเทศล้วนๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ